สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เบนมาทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงการดูดวงนะคะ เออ วันนี้พี่เบนมาในแนวแบบว่า เออ จะมาพูดถึงการดูดวงนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้มีลูกดวงเนาะ มาดูดวงแล้วเขาก็มีคำถามกับพี่เบนนี่แหละว่า การดูดวงบ่อยๆ ดูหลายๆเจ้า ดูหลายๆศาสตร์อย่างเงี้ย มันจะทำให้เราดวงช้ำจริงไหมนะคะ ในความเชื่อเนาะ บางคนเขาก็จะเชื่อแบบนั้นนะคะ ว่าดูบ่อยๆดวงจะช้ำอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวของพี่เบนแล้วพี่เบนมองว่าการดูดวงบ่อยๆ ไม่ทำให้ดวงช้ำค่ะ นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของพี่เบนนะ แต่ส่วนไหนที่ช้ำ ใจเราค่ะ ใจเราต่างหากที่ช้ำ เพราะฉะนั้นพี่เบนอยากจะบอกว่าการดูดวงคุณต้องมีสตินะคะ คุณต้องมีสตินะ ในการดูดวง เราดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงค่ะ ไม่ใช่ว่าดูดวงเพื่อให้ดวงนำพาเราไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ดูดวงอะค่ะ คนที่มาดูดวงอะคือหนึ่ง เขาจะต้องเจอกับอุปสรรคและปัญหา เขาจะต้องเจอเรื่องไม่สบายใจ เขาจะต้องเจอเรื่องที่เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจเองได้ เขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งหรือใครสักคนมาสนับสนุนการตัดสินใจของเขา มาช่วยสนับสนุนการตัดสินใจของเขาแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพี่เบนถึงบอกตลอดเลย ถ้าใครที่มาดูดวงกับพี่เบน พี่เบนจะบอกว่า คุณดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงนะ ไม่ใช่ว่าดูดวงแล้วไหลไปตามดวงนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ดีพลังงานดีๆ คุณก็รับไปเนาะ อะไรที่ไม่ดีนะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว จรรยาบรรณของ นักพยากรณ์นะคะ ไม่ว่าจะศาสตร์ไหนก็ตามนะ เขาจะไม่ทักคุณแบบว่าอะไรที่แบบ ไม่ดีหรอก เขาไม่พูดไปตรงๆหรอก เออ เรื่องยิ่งความเป็นความตายอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่พูดหรอกค่ะ นะ เขาไม่พูดหรอก มันเป็นเรื่องที่ยิ่งทำให้คุณเฟล ยิ่งทำให้คุณแบบว่าดาวอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันดาวๆอ่ะ เอ่อ มันเป็นจรรยาบรรณของนักพยากรณ์เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณดูดวงน่ะ คุณต้องการอะไรจากดวงล่ะ บางคนที่ว่าไปดูดวงเยอะๆ วันเดือนนึงอ่ะ ดูแบบว่าสี่เจ้าห้าเจ้าสิบเจ้า แล้วก็มาบอกว่า เออ ดวงตัวเองช้ำ จริงๆดวงคุณไม่ได้ช้ำหรอกค่ะ ใจคุณเนี่ยมันช้ำเออ นะ มีสตินิดนึงนะคะ ทุกคน เราต้องมีสตินิดนึง ดูเพื่ออะไรนะคะ เราอยากได้คำตอบแบบไหนนะคะ บางคนทำไมถึงดูบ่อยๆ ดูซ้ำๆ ดูหลายๆเจ้า เพื่อที่ คำ เพราะว่าคำตอบอ่ะ มันยังไม่ได้โดนใจตัวเองไงคะ คำตอบมันยังไม่ได้โดนใจตัวเองอ่ะ คือ ต่อให้คุณดูสิบเจ้า ยี่สิบเจ้า สามสิบเจ้าอ่ะ เบนมองว่า ตราบใดที่คำตอบมันยังไม่โดนใจคุณอ่ะคุณก็จะหมกมุ่นอยู่กับมันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสตินะคะ มีสตินิดนึงเนาะ เราดูเพื่ออะไร ถ้าดูศาสตร์คือทุกศาสตร์แหละไม่ว่าจะศาสตร์ตัวเลขศาสตร์ไหนก็ตามนะคะดูแล้วสิ่งดีๆแล้วก็นำมาพิจารณาบางครั้งมันก็มีคำตอบให้เราอยู่ในในการดูนั้นแต่ละครั้งเพียงแต่ว่าคุณเปิดใจไหมเปิดใจยอมรับมันหรือเปล่าถ้ามันเป็นไม่ไปไม่ได้คุณก็ยังดันทุลังอ่ะ เออถ้ามันเป็นไปไม่ได้คุณก็ยังดันทุลังที่จะไปทางนี้อะไรเงี้ยคุณลองอ้อมดูหน่อยก็ได้เนาะคุณลองอ้อมเพราะว่าทุกทุกปัญหาน่ะมันมีทางออกอยู่แล้วแหละพี่เบนว่าทุกปัญหามันมีทางออกเพราะฉะนั้นน่ะ ดูดวงน่ะ คุณต้องรู้ด้วยคุณต้องมีสติด้วยนะคะการที่ดูแล้วแบบดวงจะช้ำอะไรเงี้ยพี่เบนมองว่าไม่ช้ำหรอกค่ะดูได้ เออดูได้เพียงแค่ว่าคุณน่ะต้องมีสตินิดนึงเราไปดูเราก็ต้องมีสตินิดนึงนะคะพลังงานอะไรดีๆเราก็รับเอาอะไรที่ไม่ดีเราก็ปล่อยผ่านมันไปก็ถือซะว่าถ้าเขาทักไม่ดีไม่ตรงใจเราก็ถือซะว่าเออมันไม่แม่นหรอกอะไรอย่างเงี้ยนี่คือนี่คือส่วนตัวของพี่เบนนะ คือพี่เบนจะไม่แบกแต่ก่อนพี่เบนก็แบกค่ะแบกมันกลับบ้านไปด้วยเหมือนกันคำทักทายคำท้วงคำที่เขาบอกว่าเออจะเหนื่อยยากจะนู่นจะนี่อะไรเงี้ยแบกมันกลับบ้านไปด้วยแล้วทำให้นอนไม่หลับทีนี้โฟกัสแต่สิ่งที่ไม่ดีจิตของเราโฟกัสแต่สิ่งที่ไม่ดีทีนี้เอาละคุณจะเกิดอุบัติเหตุนะอะไรโว้เดินก็ก้มหน้าก้มตาเดินสะดุดอ่า ฟุตบาทจะงันอะไรเงี้ยอ้าวตายแล้วสะดุดฟุตบาทได้ไงหมอท่านทักว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้คุณแบบไปเชื่อมกับมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมีสตินิดนึงนะคะในการดูดวงเนาะถ้าอะไรที่มันไม่ตรงใจ ก็แค่ปล่อยผ่านไม่ต้องไปรับเอาพลังงานนั้นมาให้ตัวเองหมกมุ่นอยู่กับมันนะคะบางคนเขาบอกเออ แบบ เขามีคนคุยอื่นนะเนี่ยเออเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวเอาละเริ่มหมกมุ่นละเริ่มแบบ เขาคุยกับใครวันวันจับผิดนะคะ เกิดการจับผิดเช็คโทรศัพท์แหละเออเนี่ยหลังๆมาเนี่ยมันไม่ค่อยวางโทรศัพท์นะ นู่นนี่นั่นเอาไปเป็นเรื่องเป็นราวสารต่อดึงดูดเรียบร้อยจ้ะเออเรียบร้อยจ้ะดึงดูดมันเข้ามาค่ะอะไรที่มันไม่ดีอ่ะดึงดูดมันเข้ามาเสร็จละเอาละทำให้เรามีปัญหากันจากที่ไม่มีปัญหาก็กลับกลายเป็นว่ามีปัญหาพอมีปัญหาบอกว่าไงเห็นไหมหมอดูแม่นมากเลยอ่ะเออเนี่ยเขาแม่นมากเลยเขาบอกฉันแล้วแกว่า เออเขาเนี่ยฉันเช็คโทรศัพท์เขาเขาไม่พอใจว่าฉันว่าเขาจะต้องมีคุยกับคนอื่นอยู่แน่เลยเออเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนาะเพราะฉะนั้นนะคะมีสตินิดนึงคุณดูดวงอะเบนส่วนตัวเบนแล้วเบนมองว่ามันไม่ช้ำหรอกค่ะดวงอะที่ช้ำก็คือจิตของคุณใจของคุณมากกว่าที่มันช้ำดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงนะคะทุกคนนะดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงอะไรที่มันไม่ดีไม่ต้องรับเอานะคะก็คิดซะว่าแบบถ้าเราเลื่อนไปผ่านอะไรที่มันไม่ดีแล้วก็ไม่ต้องรับเอาแล้วก็ถือว่าไม่ตรงกับเราไม่ใช่พลังงานนี้ไม่ใช่ของเราแต่อะไรที่ดีๆเราก็รับเอาค่ะพลังงานดีๆมันก็จะดึงดูดนำพาให้ใจเราฟูแล้วก็นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองนะคะเนาะไม่ว่าศาสตร์ไหนก็ตามนะคะการดูดวง ว่าไงลูก อ่า อยากคุยแข่งกับแม่ อ่า บินเล่นไม่พอ อ่า อยากคุยแข่งกับแม่ นกที่เบนเก็บมาเลี้ยงนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครติดตามเบนก็จะเห็นเนาะ <laughs> นำโชคของเรานั่นเองนะคะ นกเก็บตกค่ะ เขาหล่นลงมาตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเบนเก็บมาเลี้ยงอยู่กับเบนมา สามสี่ ปีแล้วเข้าปีที่สี่แล้วค่ะ หรือน่าจะสี่หรือจะห้าปีไม่แน่ใจแต่ว่าสี่ปีได้แน่นอนนะคะ เออเห็นไหมพูดเรื่องดูดวงนำโชคขาหนูกวนแม่อีกแล้วนะลูก โอเคหนูจู้จู้ก่อนหนูจู้จู้ก่อนให้แม่คุยก่อนได้ไหมคะ หนูจู้จู้ก่อนได้ไหมลูกโอเค ให้แม่คุยก่อนเนาะเดี๋ยวหนูค่อยคุยโอเคค่ะ <laughs> ปล่อยตามบ้านเลยค่ะเบนไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงเขาแบบขังกรงอ่ะเขาจะเข้ากรงเขาก็แค่เวลาเขานอน พอแล้วลูกนะคะถึงไหนแล้วอ๋อการดูดวงเห็นไหมนำโชคมาทำให้เป๋เลยนะคะ <laughs> เนาะทุกคนคะดูดวงให้มีสตินะคะให้มีสติเนาะเพราะเบนเชื่อว่าคนที่มาดูดวงก็คือคนที่เขาไม่สบายใจนั่นแหละเขาต้องการคำตอบต้องเขาตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นพอคุณไปดูเจ้านี้ก็ยังไม่ได้โดนใจคุณคุณก็ไปดูอีกเจ้านี้ก็ยังไม่โดนใจคุณก็คือเหมือนกับคุณสับสนคุณสับสนคุณก็อยากได้คำตอบที่ที่มันตรงใจของคุณแต่มันไม่ตรงใจคุณสักทีเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้แบบคุณไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณก็มาบอกว่าเอ่อดูดวงบ่อยดวงช้ำจิตตกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสติค่ะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครมาสามารถทำอะไรเราได้ค่ะถ้าเรามีสตินะคะเพราะฉะนั้น อะไรก็อย่ามากจนเกินไปเนาะดูเพื่อความเพื่อความผ่อนคลายดูเพื่อรับพลังงานดีๆอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ หากบางทีคนเราอ่ะมันก็มีปัญหาทุกคนแหละเนาะแต่ไพ่อ่ะเบนอ่ะส่วนตัวของเบนนะอันนี้ก็คือส่วนตัวของเบน เบนจะ เบนจะเอาพลังงานดีๆจากเขาค่ะเพราะว่าไพ่มันก็มีทั้งพลังงานดีแล้วก็มันทั้งมีพลังงานบวกพลังงานลบเนาะไพ่แต่ละใบมันก็มีพลังงานบวกพลังงานลบเพราะฉะนั้นเวลาดูเบนจะดึงเอาพลังงานดีๆจากเขาค่ะไพ่เขาจะมีคำแนะนำมีทางออกให้กับเราเสมอเพราะฉะนั้นเราเปิดใจให้กว้าง เราเปิดใจให้กว้างค่ะเปิดใจให้กว้างเปิดรับฟัง เปิดรับฟังเปิดให้กว้างเลยนะคะอย่าใจอย่าใจแบบว่าพอคุณดูแล้วคุณตั้งกฎไปอ่ะคุณตั้งกฎว่าคำตอบคือเหมือนไปถามคำถามเนี้ยคำตอบที่ฉันต้องการคือต้องตอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพอคำตอบมันไม่ตรงใจเราอ่ะคุณก็เกิดการเป๋คุณก็เกิดการสับสนคุณก็เกิดการดาวแล้วคุณก็ไปดูเจ้าอื่นไปดูศาสตร์อื่นอาศาสตร์อื่นก็ยังไม่ตรงใจอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณแบบยิ่งหมกมุ่นอยู่กับมันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจยังไม่ได้นะคะคือไม่ต้องดูค่ะ ไม่ต้องดูไม่ต้องไปดูเจ้านู้นเจ้านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีพลังงานไพ่เขาจะ สื่อออกมาจากความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของคุณเป็นแบบไหน พลังงานในตัวคุณเป็นแบบไหน ไพ่เขาจะสื่อออกมา บางทีไปดูดวงอ่ะ เบนฝากไว้นะคะ ถ้าจิตคุณไม่นิ่ง คุณยังแบบสับสน ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเปิดไพ่เองนะ อันนี้ไม่จำเป็นค่ะ สามารถให้นักพยากรณ์เขาเปิดไพ่แทนได้เลย เพราะว่าจิตเขาจะนิ่งกว่าคุณ จิตคุณไม่นิ่ง คุณไปเปิดไพ่ คำตอบออกมามันก็ไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นคุณสามารถบอกนักพยากรณ์ได้เลยว่าเป็นตัวแทนเปิด แล้วเขาก็จะทำขออนุญาตครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวของคุณ แล้วเขาก็จะเปิดไพ่แทนคุณได้ ฝากไว้นะคะ